ที่เราจะมาคุยเรื่องพระหลวงพ่อเงินกับพี่ไพฑูรย์ศรีหะอัมภัย
ครับ
อดีตครูครูครูโรงเรียนไหน
ครูโรงเรียนบ้าน เนินสะอาดครับ
บ้านเนินสะอาดสอนวิชาอะไรอาจารย์
ทั่วไป
ตอนนี้อาจารย์เราคุยกันอยู่ที่ไหนของของ พี่โลก
อ๋อ
ตรงนี้เขาเรียกอะไร
บ้านกกไม้แดง หมู่ที่ห้า เป็นหอศิลป์ชินราชบ้านทอง
หอศิลป์ชินราชบ้านทอง
ครับตำบล
คือ
ดินทองอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลก
ห่างจากวัดใหญ่กี่กิโล
ยี่สิบห้ากิโล
ก็คือถ้ามาจากกรุงเทพก็คือตากฟ้า
ครับ
เส้นตากฟ้า ก็หาง่ายๆนะครับในหอศิลป์เนี่ยก่อนที่จะเข้าเรื่องจะมีอะไรบ้างครับ
ใช่ ก็จะมีเป็นพระหลักก็คือพระ วัดใหญ่
พระกรุวัดใหญ่
วัดใหญ่เลย
ครับผม
ครับแล้วก็
วัดใหญ่พิโลก
รองลงมาก็คือ พระนางพญาสองวัด
พระนางพญาสองวัดคือวัดไหน
วัดราชบูรณะ วัดนางพญา
กับ วัดนางพญา
ครับ
ซึ่งในอดีตสองวัดนี้วัดเดียวกัน
วัดเดียวกัน ที่เราเคยออกคลิปไป
ครับผม แล้วนั้นนอกนั้นจะมีกุอื่นๆ
มี กำแพงเพชร
ครับ สุโขทัย
กำแพงเพชรสุโขทัยก็มี
แล้วที่พิเศษนะครับจะมีพระหลวงพ่อเงิน
หลวงพ่อเงินทุกวัด
ทุกวัด
นะ
ทุกวัดในจังหวัด
ทุกวัด จะ
พิจิตร
จะเดินตามรอยหลวงพ่อเงิน
ครับผมตอนนี้พอพูดถึงหลวงพ่อเงินผม อาจารย์ไพฑูรย์จะพูดถึงหลวงพ่อเงินพิมพ์ที่เรา ไม่รู้จักเลย
ใช่ใช่
อันนี้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องแพนมาทางนี้ก่อนอันนี้นะครับ
อืม
นี่อันนี้สององค์นี้ ยังไงครับอาจารย์เล่าให้ฟังนิดหนึ่งครับ
อันนี้คือ พระ ยุคแรกยุคแรกเลยนะ
หลวงพ่อเงินยุคแรก
หลวงพ่อเงินที่ตามที่เขาเล่าขานกันมาก็คือปั้นด้วยดิน
ครับผม
ใช่ไหมฮะ ปั้นด้วยดิน เพื่อที่จะให้ชาวบ้าน บุตรหลานได้คล้องไป
อันนี้ปั้นด้วยดินไม่ได้เผา
ไม่ได้เผา
องค์ดำนี่ไม่ได้เผาหรือทั้งสองขององค์ไม่ได้เผา
ไม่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 ใช่ไม่ใช่ยุคแรกเลยจริงๆเขาสร้างด้วยดิน
ครับ
แล้วก็นี้น้ำยมเนี่ยมันมีปลาปลากระเป้าชุมพี่ยังไม่ทันที่สุโขทัยเลย
ครับ
ตอนนั้นไปเป็น ผู้คุมอยู่ที่สุโขทัย
ครับ
ไปอาบน้ำไม่ได้เลยนะ
ปลาปลากระเป้าในลำน้ำยมไม่ได้เลย
โอ้โห ชุมมาก
เดี๋ยวนี้หาไม่เจอเลย
เราก็มานึกถึงพอมาพูดถึงประวัติหลวงพ่อเงินเขาบอกปั้น เอาดินหลวงพ่อจะปั้นเอาดิน มาปั้น
อ่า ครับ
เป็นรูปหลวงพ่อเงินกันไม่ให้เด็กหรือชาวบ้านลงอาบน้ำมาก่อนต้องอาบน้ำตินท่าเขาเรียกน้ำตินท่า
คือพระนี่แกกันปลาปลากระเป้ากัด
เออ
คือปลาปลาปลากระเป้านะครับคน
คราวนี้
คนส่วนใหญ่ไม่รู้จักแล้วเดี๋ยวนี้
ไม่รู้จัก
คือปลาอะไรอธิบายคร่าวๆหน่อย
มันเป็นมันมีทั้งน้ำจืดน้ำเค็มมาแหละแต่คราวนี้ปากมันคมมาก
อ่า แล้วเวลาพองมันพองลมนี่นะตัวใหญ่
ใหญ่
อ่า
ทำไม่พองตัวเล็ก
ตัวเล็กนิดเดียว
แล้วมันกัดแล้วมันแหว่งไปเลย
ครับผมก็น่าจะเป็นปริญญาปปริญอ่าป
แหว่ง เออเออ
ปปปริญญา
ปริน ปลา
ปีรัญญา
ปีรัญญาเมืองไทยอ่ะ
ไทยเมืองไทยปลากระปลากระเป้า
ใช่
ครับเป็นปลาที่ดุ
ดุ
ในน้ำน้ำยงในอดีตเยอะมาก
เยอะมากแล้วคราวนี้หลวงพ่อเงินเขาก็
ครับ
ชาวบ้านกับคงนั่นน่ะที่เขาเล่ามานะ
อ่า
พระอาจารย์พี่ก็บอกว่าน่าจะมีปัญหาอยู่ตรงนั้นว่าคลองไม่นานเพราะไม่ได้เผา
ครับ
คราวนี้ ก็บังเอิญว่าพี่ก็ไปเสาะหามาสิบกว่าปีนะ
ของได้ไม่นานพระชุดนี้ เพราะไม่ได้เผา
ไม่ได้เผา
ละง่ายๆ
แล้วต่อมาเล่าให้จบเลยเนาะว่าต่อมาก็
ครับ
มาหล่อเป็น โลหะ
โลหะ
โลหะครั้งครั้งแรกเลยนะ
ครับ
นี่ไง
เป็นเนื้ออะไร
ตะกั่ว
คือในอดีตนะครับเขาใช้เนื้อตะกั่วเป็นหลักนะครับผมพอมีรู้ว่าเพราะตะกั่วใช้ฟืน
ใช้ฟืน
กับกระทะบ้านๆกระทะทำกับข้าว
โลหะที่หาได้ในท้องถิ่น
ครับ
พี่ก็งง ไปหาพระอาจารย์
ครับ
แกกำอยู่เป็นพักนะ
ครับ
เสร็จแล้วบอกเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าปี
ครับ
บอกองค์นี้เพิ่งเจอองค์ที่สอง
ก็คืออันนี้เนื้อตะกั่ว
ตะกั่วอ้าวแล้ว
อันนี้เนื้อดินธรรมดาเลยนะครับปั้นธรรมดาเลย
ฮะ อันนี้อันนี้
ไม่ได้ผ่านการเผา
อันนี้ก็ยังไม่ไม่ไม่ทราบรุ่นนะ
ครับ
แต่แกก็บอกว่าน่าจะไล่ๆกัน
ครับ
แต่ว่าอันนี้แน่นอนเพราะว่าใช้ตะกั่วรังแห
ครับ ตีนแห
เออ
ตะกั่วตีนแห
ใช่
มามาทำนะครับ อันนี้รุ่นแรก
ก็โลหะที่หาได้ในท้องถิ่นไงเพราะเขาเมืองแม่น้ำน้ำท่วมอยู่ตลอด
ๆหาง่าย ครับผม ครับ
ใช่ปะล่ะ
ครับ
คราวนี้เขาก็ต้องมีแห
ครับ
คราวนี้ ก็ มีแนวคิดมั่งว่าเออเอาให้คงทนก็เลยเอาตะกั่วมาหล่อ
ครับ
องค์นี้ก็ แบบว่า ก็ไม่เคยเห็นนะ
ครับ
แต่เขาร่างคล้ายๆหน้าหลวงพ่อเงิน
ครับ
ก็เลยเก็บมา
อันนี้เป็นเนื้อดินดิบนะปั้นเลย
ครับ
ไม่ได้เผา
แต่องค์นั้นยังไม่มั่นใจว่าจะยุคไหน
ครับ
เพราะว่าท่านอาจารย์ก็ยังงงอยู่แต่มีมียันที่คุณไดเทพพูดว่ายันอันนี้คือยันหลวงพ่อเงิน
ครับ
อยู่ด้านหลังนะ
ครับ
แต่องค์ตะกั่วนี่คือโลหะ ยุคแรกที่หล่อเป็นโลหะ
ยุค ยุคแรกๆนะครับไม่ใช่อาจจะไม่ใช่อาจจะเป็นเหรียญครั้งแรกแต่ก็เป็นยุคแรกๆตอนนั้นยังไม่มี
ครับ ใช่ใช่นี่แหละ
โอเค
แล้วมีสองสองอย่างคือตะกั่วถ้ำชากับตะกั่วรังแห
อันนี้นะครับถ้าใครเจอแบบนี้อาจารย์อาจารย์ไพฑูรย์แนะนำให้เก็บได้
โอ้โห
หายากสุดๆ
ก็บอกว่าเจ็ดสิบห้าปีตั้งแต่อายุสิบแปดมั้ง จนอายุเจ็ดสิบห้าแกเพิ่งมาเจอองค์นี้องค์ที่สอง
ครับผม
ก็บอกไม่เคยเจอ
อ่ะอีกสององค์ที่แนะนำมาครับอาจารย์คืออะไร
อ๋ออันนี้ก็หล่อ แบบ แปลกๆฐานสูง
อ่า
กับผิวมะระ
ไม่รู้วัดหรืออะไร
อีก วัดบางคลาน
วัดบางคลาน
ครับ องค์นี้เป็นวัดบางคลานออกที่ วัดบางคลานไปบรรจุกุที่ห้วยเขน
อ่าครับ
ฐานจะสูง
ครับ
ฐานจะใหญ่ยาวเขาก็ไม่เล่นกันเขาบอกว่า
ครับ ครับ
ไม่ใช่
ครับ
ที่จริงหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมจะต้องฐาน เขียงบางๆแต่
ครับผม
อันนี้คือพระหล่อยุคแรกๆทันหลวงพ่อหลวงพ่อสร้างที่
ครับ
วัดบางคลานเสร็จแล้วก็เอาไปบรรจุที่เจดีย์วัดห้วยเขน
อาจารย์ไอ้คนคนพี่คนพิจิตรเนี่ยเขาเล่นแบบแม่เหล็กดูดเหรอ
ไม่มี ไม่มีประวัติ
ครับ
ไม่มีประวัตินะ
ไม่ไม่ชัดเจน
ไม่ชัดเจนแต่ว่าอาจารย์พี่ที่มาหาพี่นะ
ครับ
มันเป็นปริศนาธรรมอยู่นะ
ครับ
เขาถามว่าอาจารย์ปีนี้จะหา พระอะไรเข้าเนี่ยอ๋อจะหาหลวงพ่อเงิน งมเข็มในมหาสมุทรนะ
ครับ
ผมก็จะงมฮะเขาตกใจ
อ่า
เดี๋ยวผมเอาภาพมาให้เอาภาพมาแล้วเอาแม่เหล็กมาให้พี่อันนึง โอ้ไม่ได้เอามา เดี๋ยวจะให้ดูเป็นแม่เหล็กไดนาโมของมอไซค์
ครับ
ตรงที่ไดนาโม
ครับ
เขาก็ไม่บอกด้วยนะมันเป็นปริศนาเหมือนว่าเอ๊ะเข้ามาให้เราทำไม
อ่า
สิบกว่าปีแล้วนะ
ครับ
เราก็พกใส่เสื้อกั๊กไป
อ่า
มันมีกระเป๋าน้อย บางทีเราก็แอบมามันเหมือนกับเอ๊ะเขาต้อง เหมือนกับ ฝากอะไรเราอยู่
อ่า
แอบแอบแต่ หกร้อยองค์เนี่ย
อ่า
ไม่ถึงสิบองค์นะ
อ่า
เนี่ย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 นี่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 
อ่า
งงเหมือนกันนะโอ้แล้ว พี่ไปตรวจสอบไอ้นั่นไง
ครับ
เนื้อดินน่ะเนื้อดินเก่าๆน่ะ พระเนื้อดินน่ะ ติดหมดนะ
ไม่ไม่นะ
นางพญาก็ติดนะ
เนื้อดินแสดงว่าเขาต้องขุดดินจากแหล่งแหล่งศักดิ์สิทธิ์
ที่ ที่เขาต้องมีที่บ่อของเขาโดยเฉพาะนะ
อ่า เฮ้ยตอนนี้ถ้าเรารู้ก็สบายเลยดิ แต่เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันผสมเนื้อเหล็กแล้วอ่าแต่ตัวนี้ไม่มีเหล็กไม่มีไม่ไม่มีส่วนผสมอยู่ในดิน
ไม่มี หนึ่งเราดูเนื้อเก่า
อ่า
พอเก่าเสร็จแนะ
เออ
ตึกเลย
เขาเขาเอาเลย
แต่มันก็ไม่ตึกหมดทุกองค์นะมันจะมีนิดๆเราก็มาใส่ซอง
อ่า อ่า
สองพระนะ
อ่า
แล้วก็มาก็จะวื้อว่าวื้อว่า
โอเค
บางองค์ติดเลย
อ่าพวกนี้มั่นใจก่อน
มั่นใจ
เอาเอาที่แม่เหล็กดูติดก่อน
ไม่ยึดเพราะว่าเขามาสอนอะไรเราเอาแม่เหล็กอันนี้
อ่าอ่า
มาให้เราแล้วเขาไม่บอกด้วยว่า ถ้าไปหาหลวงพ่อเงิน จะต้องเอาแม่เหล็ก
อ่าไม่บอก
ยังอยู่เปล่ายังไม่รู้นะ
อ่า
<laughs> เนี่ยเป็นปริศนาอยู่ว่า
ครับ
แล้วก็มาเจออาจารย์ธวัชใช่ไหม
อ่า
แต่ผมบอกว่ามันไม่ครบหรอก
มีทั้งแม่เหล็กดูดติดกับไม่ไม่ติด
แล้วแกก็พูดใช่ไหมว่าติดก็ได้ไม่ติดก็ได้
คือ
แต่
ถ้าเขาถ้าติดเขาเอาติดก่อน
ใช่
<laughs>
แต่ที่แน่นอนพระเนื้อเงินโดยเฉพาะชินราชใบเสมา
ครับ
เป็นเนื้อเงินแท้เนื้อทองคำแท้ เนื้อตะกั่วแท้
อ่า
ไม่มีเลย
อ่า
ไม่มีว่าแบบ
ครับ
เขาจะไม่มี ถ้าทองคำมีส่วนผสมพระเนื้อห้าเนื้อหกเนื้อเจ็ดเนี่ยจะมีนิดๆ
อ่า
แกว่งนิดๆ
ครับ แต่ปรากฏว่าเนื้อดินติดหมด
ติดหมด ไม่ว่ากุสุโขทัยกุพิษณุโลก
คือคือคือถ้าไม่ติด
กำแพงเพชร
ไอ้คนไอ้คนทำปลอมไม่ได้ใส่ไว้ ไม่ทัน
ไม่ต้องไปอะไรแค่รอยตัดกันแหละ
เดี๋ยวกันเดี๋ยว
<laughs> รอยตัดเขายังลืมเลย
อาจารย์อาจารย์ ไอ้คนทำปลอมเนี่ยไอ้เนื้อดินเนี่ยเขาเขาไม่ได้
พอเขาบล็อกเขาบล็อกกดลงไป
อ่า อ่า
ใช่ป่ะ รอยตัดก็ไม่มี
อ่า
เขากดแล้วเอาขึ้นมากดเอาขึ้นมา อย่าคิดถึงว่าแม่เหล็กเลย
อ่า
ถ้าจะตรวจสอบจริงๆรอยตัดก็ไม่มี
รอยตัด รอยตัดก็โอเคแล้ว อ่า คือคือพระเนื้อดินไม่น่าเชื่อนะครับว่าไอ้สูตรไอ้สูตรแม่เหล็กนี้ใช้ได้
ติด ใช้ได้อันนี้ยอมรับเลยว่าใช้ได้
สำหรับพระเนื้อดินกุต่างๆแม่เหล็กใช้ได้
ได้
ไอ้คนปลอมตอนนั้นมันลืม มัน
ไม่ไม่
มันมันมีมันมันใส่ไหม
ไม่มีความรู้ เพิ่งมาไม่กี่ปีใช่ไหมล่ะ
คือก่อนหน้านี้นะครับถ้าใครโดนพระหลวงพ่ออาพระกรุ
เออ
อ่าเนื้อดิน
ใช่
ก็คือง่ายๆเลยถ้าแม่เหล็กดูดติดเอาที่ติดก่อน
ใช่ เอาติดก่อน
คือไอ้ที่เขาบอกไม่ติดเนี่ย
ที่เขาบอกว่าผสมอะไรเหล็กไหลไพดำอะไรก็เหล็กไหล
อ่า อ่า ครับ แต่มันละเอียดเขาอาจจะเป็นแหล่งที่เขาพบดินที่แม่เหล็ก
ก็ เหล็กไหลนี่เราก็ไม่รู้นะว่าบ่อแต่ว่าอุตรดิตถ์เขามีเหล็กน้ำพีไง
ครับ
หลวงพ่อเงินนี้เขาก็ว่ามี
เหล็กน้ำพี
เหล็กน้ำพีห่างกันไม่ถึงร้อยโลมั้งเนี่ย
ครับผม
เขาก็ไปเอามาผสม
อาจารย์รูปพระหลวงพ่อเงินที่อยู่นี้เป็นรูปหลวงพ่อเงินอะไรอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์โชว์ให้หน่อย
นี่แหละนี่ นี่หล่อโบราณ
อ่าโชว์โชว์หน่อยครับ
อ่าหล่อโบราณ หล่อเก่า
อ่าอาจารย์อาจารย์เอาให้ชัดนิดนึงอาจารย์ให้นิดเดียว
นะครับ อ่า อันนี้หล่อหล่อโบราณหล่อเก่า
นี่หล่อโบราณ ขี้เหร่นะครับพูดตรงๆในภาษาพระเลยไม่สวย
ใช่อันนี้แหละอาจารย์ที่เอาแม่เหล็กมาให้
อ่า อันนี้ติดไหม
ติดดิแล้วรู้ไหมว่ากว่าจะได้องค์นี้มาแปดปีเขาบอกจบหลักสูตรแล้ว
อ่า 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 หาได้
หาได้
ครับผม
แล้วไม่อยู่แล้วไป สุวรรณภูมิไปแล้ว
โอเค
<laughs>
อันนี้เป็นอะไรครับอาจารย์
อันนี้ก็พิมพ์นิยม
พิมพ์นิยมหล่อโบราณ
อ่าหล่อโบราณ
ครับผม
ครับ
ความพิเศษของพิมพ์นี้อาจารย์ยังไงอันนี้แม่เหล็กดูติดไหม
อ๋อ ติดติดหมดเนี่ย มีมีมีองค์นี้
คือ คือเราเล่นเราเล่นแบบแม่เหล็กดูดติดก่อนนะครับเพื่อความสบายใจ
มีองค์นี้ ใช่ใช่
ไอ้เสียไอ้เสียไอ้คนทำปลอมมันลืมใส่ สบายเลย
เขาไม่รู้เรื่องอ่ะ
เขาไม่รู้เรื่อง
พออาจารย์ธวัฒน์เพิ่งมาเผย
หลังจากนั้นแม่เหล็กดูดติดเกือบหมดทุกองค์
แล้วอาจารย์พี่ที่ว่านั่นน่ะ
อ่าเพิ่งบอก
ก็เอาไม่เอามาให้พี่เป็นสิบปีแต่เขาก็ไม่บอกว่าเอาไปดูดแม่เหล็กชนะ
อ่ะ อ่า
ใช่ป่ะ
เขาไม่บอก
เขาไม่บอกเอาแม่เหล็กมา มาให้ด้วย
อ่า
พี่ก็ยังงงว่าเอามาทำไหม
ครับ
แต่พี่ก็มานี่แหละมาด้วยความมือบอลนะนะ
อันนี้อันนี้เป็นอะไรอันนี้กองเลย
นี่ก็นี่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 หล่อโบราณเลย
เดี๋ยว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 
อ่านี่หล่อโบราณเลยละ
อ่า
นี่ นี่
อันนี้คนละปีกัน
โอ้โหนี่ยุคแรกเลยละ
ยุคแรกๆ
อืม
แม่เหล็กดูติดอีก
ติดอีก
ใครใครเล่นหลวงพ่อเงินนะครับอาจารย์ธวัฒน์มาเปิดเผยสบายใจ
สบายใจ
ไอ้พวก ถ้าเจอพระหลวงพ่อเงินเนี่ยเอาที่แม่เหล็กดูดติดก่อน
เออ
เก่าๆแล้วนะครับ
อืม
แต่ตอนนี้แต่ตอนนี้เขาใส่มาให้ทุกองค์แล้ว
นี่เขาบอก โอ้
ตอนนี้เขาใส่ไว้ทุกองค์
เจาะใส่ด้วย
เจาะใส่ต่างหากเลยนะครับ
นี่นิยมยุคแรก
พิมพ์นิยมลูกแรก
เอาแล้วก้นทำไมเป็นแบบนี้
อ่า
พระอาจารย์พี่บอกว่า นี่แหละคือ ไอ้เราก็ดูว่าพิมพ์ขี้ตา
อ่า
หล่อด้วยหนมหนมคกลึกเบ้ากระดก
ครับ
นี่แหละคือยุคแรก ที่เอามาทำเป็นนิยม
ครับ
ยังไม่ได้หล่อช่อ
ยังไม่หล่อช่อ
ใช่นี่เลยละ
ครับ นี่นะครับ
โอ้กว่าจะได้ไปเจอเนี่ยจะได้รู้กันว่าหล่อโบราณถ้าไปเจออย่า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 ทิ้ง
อย่าทิ้ง หายากมาก
ไม่ใช่ตามหนังสือ
ไม่ใช่ตามหนังสือนะครับ
ไม่ใช่ตามหนังสือ
อาจารย์ทำไมกล้าเล่นไม่ใช่ตามหนังสือเขาบอกว่าเล่นพระต้องตามตำรา
พระอันนี้ ไม่แพง
ไม่ อ่า
พระตามหนังสือแพง
แพง คือผมจะบอกให้นะครับเล่นพระตามตำรา ตำรานะครับเซียนเขียนขึ้นเองนะครับ
<laughs>
คือพอมีตังค์ปุ๊บเขาออกหนังสือ
ออกหนังสือ
แล้วที่สำคัญคือเขาเอาพระของเขาลง
ลง
เขาไม่เอาพระของชาวบ้านลง
ใช่
เพราะว่า เขาจะอ้างว่าเอ้ยอยู่ในหนังสือ
เออดูในหนังสือเอา
อยู่ในหนังสือ ดูหนังสือ
ยกมาโชว์
ยกมาโชว์
เป็นแสนเลยละ
เป็นแสนเลยแต่หารู้ไหมนะครับหนังสือนั้นพรรคพวกเขาทำ
เมื่อก่อนก็ไม่รู้เรื่องนะ
หรือเขาทำเอง <laughs>
คือเราก็ไม่ตามแต่ดูดูว่า
ครับ
คล้ายๆนะ
ครับ
แต่เราก็ไม่ตามหนังสือ
ครับ
แต่
องค์นี้นะครับน่าสนใจนะครับก็คือ
เนื้อ
ไม่ได้หล่อเป็นช่อนะครับหล่อทีละองค์
อ่า อ่า
คือหล่อทีละองค์ทำให้ พระแต่ละองค์ไม่มีวันเหมือนกัน
ยุคแรกที่เป็น นิยม
ครับ
เราก็ต้องเชื่ออาจารย์เราว่า
อ่า
อาจารย์มันเป็นแบบนี้นะ
อ่า
เฮ้ย
ดูก้นเป็นหลักนะครับ
เขาเอาอันนี้
ดูดูตรงส่วนก้นเป็นหลักนะครับไม่ไม่ใช่ช่อ
งงแต่เราก็ต้องเชื่อเขา
อาจารย์อาจารย์มีคนมีคนทำแบบนี้ไหมปัจจุบัน
ไม่มี
ปัจจุบัน
มีมีมีเจอละเจอมาละ
คือปัจจุบันนี้คนรู้ทันรู้ดีก็ไปหล่อโบราณแบบนี้เลย
อืม โรงงานเลย
โรงงานเลยนะครับ
เดี๋ยววันหน้ามาจะเผยความจริงให้ดู
ครับนะนะครับ
เนื้อก็ใช้ได้เชียวละ
เขาทำถึงเหรอ
ใช้ได้เลย
แม่เหล็กดูติด
ติดอีกต่างหาก
เออแสดงเขาเรารู้เขารู้เขาเป็นคนยุคกับ
แต่ก้นเนี่ยมันจะเป็นรูปลักษณ์แบบนี้เลยเนี่ย
ครับ
แล้วเหมือนกันทุกองค์ถามว่าเราจะวินิจฉัยวิเคราะห์ได้อย่างไร
พระนะครับถ้าหล่อถ้าเป็นเทหล่อโบราณนะครับถ้าเหมือนกันทุกองค์นะครับ ไม่ใช่ เป็นพระทำไมคือพระหล่อโบราณเนี่ยโอกาสที่จะเหมือนกันเนี่ย
ก็ วิดไปนะ
อ่า
วิดนะ
ครับ
สามสิบมั้ง
อ่า
เราดูเก่า แต่ด้วยความที่เรา แต่มันถูก
มันถูก
มันถูก
อ่า
เรากล้าเก็บอะ
อ่า
ถูกแต่มานั่งจริงๆอะ
ตูดเหมือนกัน
โอ้โหเขาทำไอ้ตูดที่
คือเพื่อให้ให้เนื้อมันอัดเมื่อเมื่ออัดแน่นขึ้น
เบ๊ะเลย ยังหลงหลงเนื้อเลยว่าโอ้โหเรานี่
เนื้อเนื้อใช่คือคือชุดนี้ต้องดูตูดถ้าเหมือนกันนะไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ ได้มาสามองค์นั่นเนี่ย
มีสามองค์
ไม่เหมือนกันเลย
ไม่ ได้มาสามองค์ไม่เหมือนกันแล้วหน้าพระหล่อโบราณนะครับ
ไม่เหมือน
ไม่มีสามารถช่างคนไหนแตะแกะได้ให้เหมือนกันทั้งสามองค์หน้าตาไม่เหมือนกันด้วย
ใช่ อยากจะให้รู้ว่าพิมพ์หล่อโบราณเขามีอย่างไรโดยเฉพาะองค์เนี่ย
ครับ ครับ
ตะกั่ว ตะกั่ว
สักตะกั่วหนึ่งนะ
รังแห
ครับ
หรือตะกั่วถ้ำชา
ครับ
เราก็ไปตามถ้ำชาคืออะไร
มีมีมีคนทำไว้เรียบร้อยแล้ว
เขาบอกว่าถ้ำชาก็คือว่าเอา
ถังสายชา
เออ
ถังสายชา
กลัวกลัวกลิ่นจะออก
ครับผมไอ้นี่เนื้อดินดิบนะครับปั้นปั้นอย่างนี้เลย
อืม แต่นี้ไม่มั่นใจหรอก
อาจารย์ ครับ
ไม่มั่นใจแต่ว่าเราก็โอ้โหเนื้อเขาเก่าถึงยุค
ครับแต่และไม่ใช่เนื้อเผาดินเผาด้วย
ไม่ใช่เนื้อดินดิบลง
ใครเจอแบบนี้เก็บได้อย่างสบายใจ
เราก็ต้องกล้าเก็บ
อ่า
เพราะเนื้อดินนี่
ที่ที่ที่สำคัญไม่แพง
ไม่แพง
คนไม่รู้
ไม่รู้ ก็เก็บหลัก พัน
เก็บหลักพัน
หลักพัน
ยังพอหาเก็บได้ไหมตอนนี้
ไม่นี้ไม่เห็น
ไม่เห็น คือถ้าหลงไปไกลๆนะครับหลงไปแถวใต้อีสานเหนือเนี่ยคุณเจอแบบนี้นะครับ
เก็บเลย
คุณเก็บ เก็บเนื้อตะกั่วก็เก็บได้
เก็บได้ตะกั่วก็คือเห็นไหม
คือเนื้อตะกั่วนะครับอันนี้เขาเททีละองค์นะครับ
ทั้งที่เป็นรอยองค์ก็เหมือนกันว่า
อันนี้ครับด้านหลังจะไม่เหมือนกันสักองค์
ไม่เหมือน
ถ้าเหมือนกันอะไรครับอย่าเอา
แล้วเนื้อตะกั่วลองพิจารณาให้ วิเคราะห์กันว่าระหว่างทองเหลืองกับตะกั่วเนี่ยใครหล่อก่อนกัน
ตะกั่วรอก่อน
ก็ไม่รู้ละร้อยองค์ก็ลองพิจารณาวิเคราะห์กันเอาเอง
ตะกั่วเขาเขาจะตะตะกั่วนี่จะมันนิ่มกว่า
เป็นท้องถิ่น
ครับ
เขามีในท้องถิ่น
บีท้องถิ่น
แล้วเล่นกันไหมเนื้อตะกั่ว
ไม่เล่น
เนื้อเงิน
ไม่เล่น
ไม่เล่นแล้วเราลองมาคิดที่ว่าเงินก็อยู่ในท้องถิ่นเข็มขัดนาค
ครับ
เข็มขัดเงิน
ครับ นี่นะครับอาจารย์ครับในพิพิธภัณฑ์ของอาจารย์เนี่ยจะมีพระหลวงพ่อเงินทุกกุไอ้ทุกวัด
ทุกวัด
ในจะในพิจิตร
พิจิตร
มีวัดไหนไม่สร้างไหม
มีมีหลายวัดวัดเล็กๆแหละส่วนมากเขา
วัดวัดไม่สร้างก็มีแจก
มี
ไม่ใช่วัดเล็กๆไม่ได้สร้าง
เขาก็สร้าง
เขาก็มีแจก
ก็พี่อยู่ในนปาง
อ่า
ฝังลูกนิมิตที่ วัดทับไซ
อ่า
ออกมาเขาก็แจกหลวงพ่อเงินอ้าวแล้วปีไหนรู้ไหม
หลวงพ่อเงิน อ่า
โอ้โหปีลึกด้วย
อ่า
เออ <laughs> ก็เนี่ย ที่นั่นน่ะถ้าฝังลูกนิมิตเนี่ย
งานฝังลูกนิมิตในในพิจิตร
อืม
จังหวัดใกล้เคียงแถวนี้ด้วยเขาก็แจก
ใช่
<laughs> ไปถึงนครสวรรค์พิจิตรแล้วก็กำแพงเพชรอ่าพิโลก
หัวหน้าหมวดของพี่
ครับ
ขนชุมแสงสงคราม
ครับ
มาอยู่เนินปางจะย้ายเขาก็ไปเอาหลวงพ่อเงินมา
อ่าแจก
แจก เออเพราะเขาติดอยู่กับพิจิตรใช่ไหม
ครับ
ออกจากตะพานหินก็
ครับพิจิตร
นครสวรรค์ไง
ครับนครสวรรค์
คือความผูกพันตรงนี้ไง
ครับ
เขาจึงนับถือกัน
ก็พระพระหลวงพ่อเงินที่สร้างในจังหวัดพิจิตรนะครับจะถูกบันทึกไว้ว่ามีวัดไหนออกบ้าง
ใช่
มีผู้รู้อยู่เขามีทุกกุเขามีทุกวัด
เสียไปแล้วที่พระอาจารย์พี่
อ้าว อ้าว
เดือนกว่าแล้ว
เสียโควิดเหรอ
โควิดเอาไปกินไปแล้ว
อ้าวแล้วพระไปไหนอ่ะ
ตาม ฮะ เออ
อ่าไม่อยู่นะ
ไปเมื่อวันเสาร์ที่แล้วเรียบร้อย
โอ้โห ผมผมไปกับมากับพี่วินัยวันนี้ยังพูดอยู่ แล้วพระอยู่ที่ใคร โอ้เป็นเรื่องที่น่าเสียดาย
น่าเสียดายพี่ก็เลยว่า
ผ่านไป
ลูกชายก็บอกไงเปล่า ต้อง เดินด้วยตัวเองแล้ว
อ่า
ต้อง มีความเชื่อมั่นในตัวเองแล้ว
ต้องหา ครับ
ตรงนี้ แล้วก็ล่วงไปกันเรื่อยแล้ว
นี่นะครับ
ก็ อาจารย์ธวัชใช่ไหมล่ะ
อาจารย์ธวัฒน์ก็ไม่อยู่แล้ว
เออนี่ รู้ดี
นี่นะครับก็อีกหน่อยเนี่ยพระหลวงพ่อเงินนะครับจะถูกเปิดเผยขึ้นเรื่อยๆ
เสียดาย อ่าเดี๋ยวก็จะไปทำเดินตามรอยเนาะ
ครับ
เดินตามรอยหลวงพ่อเงินก็บอกอ่าท้องที่เขาแล้วเจ้าของท้องที่ให้เตรียมพี่บอกไว้แล้วนะ
ครับ
พอตั้งแต่ย้ายไปนะบอกให้เดิน พักช้าง
อ่า
นั่งฉัน
อ่า
เขาพัฒนาหมดแล้ว
เป็นเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
ใช่เขาอยากจะได้แต่เราก็อยากจะรู้อีก
ปะ ครับ อ่า
กลับมาจากเชียงใหม่ไป
ครับผมเราจะทำคลิปตามรอยหลวงพ่อเงิน
อืม
ตามรอยพระกุที่นี่ด้วย คือทำให้เต็มอิ่มนะครับอาจารย์
อืม
อยู่นะ
อยู่
ไม่ใช่มาทีไม่อยู่
<laughs>
<laughs> คือที่ผมเร่งทำคลิปเยอะๆโดยไม่การตัดต่อนะครับต้องบอกนะครับ
สดสด
เดี๋ยวเผื่อไม่อยู่กัน อาจารย์ธวัชโชคดีนะครับธวัชเข็มคุดนะครับที่ผมรีบทำไว้เยอะ
อยู่ อืม
ไม่งั้นไม่ได้เลยนะครับพี่
จนขึ้นเมนนะ
อ่ายังทำไง
ทำถ่ายจนจบ
แล้วไม่ใช่คืนเมนฝังดินเลยฝังกระดูกเลย
ฝังอีก
ฝังอีก
พี่ดูแค่ตรงนั้นโอ้นึกเสียดายแก
อ่า ครับคือทางช่องจะทำไว้ทุกคนนะครับ
เรา
แค่นี้ครับสวัสดีครับ